ครั้งที่ 132
ถ้าลักษณะนั้นเป็นลักษณะที่ ประกอบด้วยความปีติหรือความโสมนัส เป็นโลภะมูลจิตที่เป็นไปกับโสมนัส บาลีใช้คำว่าโสมนัสสสหคตัง เพราะฉะนั้นเวลาที่สติจะเกิดขึ้นก็เกิดในขณะที่สิ่งนั้นๆกำลังเป็นไปตามปกติในชีวิตประจำวัน และสติก็เริ่มระลึกรู้ลักษณะของสภาพของจิตนั้นว่าเป็นสราคะจิต ในปริยัติได้ทรงแสดงไว้ถึงโลภะมูลจิต8ดวง ดวงที่1คือโสมนัสสสหคตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตตัง อสังขาริกัง ซึ่งหมายความว่าเป็นสภาพจิตที่มีความยินดีต้องการ เกิดพร้อมกับโสมนัสเวทนา เป็นไปกับความเห็นผิด และก็เป็นลักษณะของโลภะมูลจิตที่มีกำลังด้วย หมายความว่าได้เหตุได้ปัจจัยที่จะแก่กล้าเกิดขึ้นได้ตามลำพังตนเอง ก็เกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยการชักชวน การลังเลใดๆทั้งสิ้น โลภะทิฏฐิคตะสัมปยุตมี4ดวง เป็นโสมนัสเวทนา2ดวง เป็นอุเบกขาเวทนา2ดวง โสมนัสเวทนา2ดวงคือเป็นอสังขาริก มีกำลังแรงกล้าด้วยตนเอง1ดวง เป็นสสังขาริก คืออาศัยการชักจูง1ดวง ส่วนอุเบกขาก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่เกิดพร้อมกับความเห็นผิด แล้วก็มีกำลังกล้า1ดวง แล้วก็อาศัยการชักจูงอีก1ดวง ทิฏฐิเจตสิกหรือว่าความเห็นผิดในสภาพธรรมะ มีมากมายต่างๆกันออกไป ที่ได้ทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎกนั้นก็มีมาก แต่ว่าก็ยังมีความเห็นผิด สำหรับผู้ที่แม้ว่าจะได้ศึกษาปริยัติแล้ว โดยการศึกษาปริยัติ มีแต่ปรมัตถธรรม คือสภาพที่เป็นจิตปรมัตถ์ เป็นเจตสิกปรมัตถ์ เป็นรูปปรมัตถ์ เป็นนิพพานปรมัตถ์ ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล มีแต่จิต เจตสิก รูป เป็นปรมัตถธรรมที่มีการเกิดขึ้นและดับไป แล้วก็มีนิพพานปรมัตถ์ 4ปรมัตถ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นจะกล่าวว่าผู้ที่ศึกษา มีความเข้าใจในเรื่องของปรมัตถธรรม เรื่องของจิตเจตสิกรูปนิพพานแล้ว ไม่มี สักกายทิฏฐิ หรือว่าไม่มีความเห็นผิด ได้ไหมคะ?
ไม่ได้ เพราะนั่นเป็นเรื่องความเข้าใจในขณะที่เรียน แต่เวลาที่กำลังเห็น เป็นอย่างที่เรียนไหมคะ เวลาเรียนจักขุวิญญาณ ไม่ใช่ตัวตน เป็นแต่เพียงสภาพที่เห็นสี จักขุวิญญาณเห็นรูปารมณ์ รูปารมณ์หมายความถึงสิ่งที่ปรากฏ ให้เห็นทางตา นี่โดยการศึกษา เป็นแต่จิตปรมัตถ์เจตสิกปรมัตถ์รูปปรมัตถ์ แต่เวลาเห็นจริงๆไม่ได้เป็นอย่างที่ศึกษา เห็นเป็นตัวตน เป็นสัตว์บุคคล เป็นวัตถุสิ่งของต่างๆ ถ้าบอกว่าโต๊ะ ผู้ที่ไม่ได้เจริญสติปัฏฐานเลย ก็ไม่สามารถที่จะแยกรูปที่ประชุมรวมกัน ให้กระจัดกระจายออกได้ ว่าไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้ เป็นคน เป็นสัตว์ เป็นอะไรทั้งสิ้นก็ตาม ถ้าปรากฏทางตาแล้ว ก็เป็นแต่เพียงรูปสี สีสันวรรณะต่างๆ ที่ปรากฏเฉพาะทางตาเท่านั้น แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เจริญสติ ก็ยังคงเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นวัตถุ ควบคุมประชุมรวมกัน เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของการละ เรื่องของการขัดเกลา ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทราบว่าท่านเองถึงแม้ว่าจะได้ศึกษาพระธรรม แต่ถ้าไม่ได้เจริญสติ ไม่มีโอกาสจะละหรือดับโลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิคตะสัมปยุตได้เลย แต่ว่าผู้ที่เริ่มเจริญสติ ความรู้ลักษณะของนามและรูป ก็มากขึ้น ชินขึ้น ชำนาญขึ้น คมขึ้น แล้วแต่ขั้นของปัญญา ถ้าปัญญามีความคมกล้า ทันทีที่สติระลึก ก็รู้ลักษณะของนามของรูปที่กำลังปรากฏ โดยที่ไม่สับสน หรือว่าไม่ปะปนกัน เพราะฉะนั้นท่านก็พิจารณาได้นะคะ ทั้งทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ที่เป็นโลภะมูลจิต จะเป็นโสมนัสหรือจะเป็นอุเบกขา แล้วก็มีทิฏฐิสัมปยุตหรือว่าเป็นทิฏฐิวิปยุต เป็นอสังขาริก มีความแรงกล้า มีกำลัง หรือว่าเป็นสสังขาริก ที่ไม่มีความแรงกล้าต้องอาศัยการชักจูง มีข้อสงสัยในเรื่องนี้ไหมคะ
เท่าที่ท่านอาจารย์ได้กรุณาอธิบายมาเนี่ยผมก็พอเข้าใจนะครับแต่ก็มีบางเรื่องบางราวซึ่งบางทีมันก็รู้สึกว่า อาจจะสับสนกันนิดหน่อย สมมุติว่า ใครๆก็ตามที่รู้บัญญัติแล้ว เมื่อผมจะสมมุติว่า เปรี้ยว คำว่าเปรี้ยวเนี่ย ทางความจริงก็ถ้าทางโสตวิญญาณก็เป็นแต่เพียง เสียงเท่านั้นเองแต่ในทันใดที่เสียงนี้เกิดขึ้น ในทันใดนั้นก็รู้ความหมายทันทีว่าเปรี้ยวเนี่ย เป็นอย่างไรแล้วก็ในโอกาสนั้นน่ะในแป๊บเดียวนั้นน่ะก็รู้ต่อไปอีกว่าชอบหรือไม่ชอบเดี๋ยวด้วยเนี่ยอภิชฌาและโทมนัสก็เข้าทันทีนี้ก็ผมก็ทำความเข้าใจว่า ในเมื่อเราไม่สามารถจะรู้ ทัน โสตวิญญาณเสียงไม่รู้ทันเสียงหรือว่าไม่สามารถจะรู้ทัน นามที่รู้เสียงนั้นได้เราก็สามารถจะรู้นาม ที่รู้บัญญัตินั้นอีกต่อหนึ่งก็ยังใช้ได้หรือว่ายังตรงนี้ยังไม่ทัน เมื่อ อภิชฌาหรือโทมนัสเกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งเรารู้ทันตรงนี้ ก็ยังใช้ได้ หรือแม้ว่า ทั้งหมดนี้รู้ไม่ทันเลย เราไปรู้ต่อไปอีกระลึกขึ้นได้ทีหลังว่า เสียงนั้นเป็นเสียงเปรี้ยวหรืออะไรนั่นเราก็รู้ตามความเป็นจริงของมันว่าคือเสียงหรือว่าคือบัญญัติหรือว่าคือความชอบไม่ชอบอะไรอย่างนี้ อย่างนี้น่ะ จะพอทำความเข้าใจได้ไหมครับ
เวลาที่รู้เรื่องนึกคิดต่างๆสติก็จะต้องระลึกรู้ว่าเป็นนามธรรมหรือการที่รู้ความหมายของสิ่งหนึ่งสิ่งใดสติก็จะต้องรู้ว่าสภาพนั้นก็เป็นนามธรรมหรือว่ามีความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นสติก็จะต้องระลึกรู้ว่าเป็นนามธรรม เพราะเหตุว่าการยึดถือนามรูปว่าเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลนั้นหนาแน่นเหนียวแน่นเหลือเกิน ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ในวันหนึ่งวันหนึ่งที่สติเกิด รู้ชัดในลักษณะของนามของรูปตามความเป็นจริงหรือยังทางไหนยังไม่ได้ระลึกทางไหนยังไม่รู้ ไม่ใช่ว่ารู้เพียงแค่ได้ยินหรือว่ารู้เพียงแค่เสียงแม้แต่ที่กำลังเข้าใจเรื่องที่กำลังฟังอยู่ก็เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นกว่าจะมีปัญญาที่คมกล้าพอสติระลึกรู้นามชนิดหนึ่งชนิดใดรูปชนิดหนึ่งชนิดใดดับไปแล้วมีนามอื่นเกิดต่อสติก็รู้ในสภาพความเป็นนามนั้น มีรูปอื่นเกิดต่อสติก็ระลึกรู้ในสภาพความเป็นรูปของรูปนั้น ยังมีข้อสงสัยไหมคะ ค่ะ ค่ะ ถามว่า เณรอายุ7 ขวบ สามารถที่จะบรรลุอรหันต์ได้ เพราะอะไรคะ ฟังธรรมหรือเปล่าหรือว่าบรรลุเอง แน่นอนที่สุดค่ะเอกายนะมัคโคการเจริญสติปัฏฐานเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ถ้าสติไม่ระลึกปัญญาไม่รู้ชัดถูกต้องตามความเป็นจริงว่าเป็นแต่เพียงนามเป็นแต่เพียงรูปอะไรจะไปละการเห็นผิดได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะบรรลุอริยสัจธรรม มีวัย ที่มีการฟังมีการรู้เรื่องมีการเข้าใจแล้วก็มีอินทรีย์ที่ได้สะสมมาที่ว่าเมื่อระลึกรู้ลักษณะของนามหรือรูปปัญญาก็รู้ชัดแทงตลอดตัดเยื่อใยที่เคยยึดถือสภาพที่เกิดดับสืบต่อกันว่าเป็นตัวตนได้ โลภะมูลจิต ที่ต่างเป็น8ประเภทนั้นก็โดยเวทนาเป็นโลภะมูลจิตที่เป็นโสมนัสเวทนา4ดวงอุเบกขาเวทนา4ดวงทิฏฐิคตะสัมปยุต4ดวงทิฏฐิคตะวิปยุต4ดวงอสังขาริก4ดวงสสังขาริก4ดวงและกำลังพูดถึงโลภะมูลจิตดวงที่1คือโสมนัสสสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังอสังขาริกัง ต่อไปนะคะก็เป็นโลภะมูลจิตดวงที่สอง โลภะมูลจิตดวงที่สองก็คือโสมนัสสสหคตัง ทิฏฐิคตะสัมปยุตตังสสังขาริกัง เกิดพร้อมกับความเห็นผิดเวทนาที่เกิดร่วมด้วยเป็นโสมนัส ไม่ใช่จิตที่มีกำลังกล้า จึงเป็นสสังขาริก เมื่อเกิดมา มีความไม่รู้ในลักษณะของนามของรูป มีคณะสัญญาเกิดขึ้นเวลาที่เห็น สิ่งที่ประชุมรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็มีการยึดถือ แต่ก็ยังมีคำสอนที่ได้ยินได้ฟังในเรื่องของตัวตน หนักแน่นขึ้นอีก ไม่มีการเกิดขึ้นไม่มีการดับไปถึงแม้ว่าจะตายแล้วจากโลกนี้แต่อัตตาก็ยังอยู่ นี่เป็นสภาพของความเห็นผิดซึ่งอาศัยการชักจูงของบุคคลอื่นการได้ยินได้ฟังบ่อยๆและก็การขาดการพิจารณาอย่างถูกต้องก็ทำให้ยึดมั่นเชื่อถือในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงได้ นั่นก็เป็นโสมนัสสสหคตังทิฏฐิคตะสัมปยุตตังสสังขาริกัง มีข้อสงสัยไหมคะ เวลาที่สติระลึกรู้ลักษณะของรูป ก็จะต้องรู้ถูกต้องตามความเป็นจริงสิ่งที่ปรากฏทางตาก็เป็นรูปชนิดหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏทางหูก็เป็นลักษณะของรูปชนิดหนึ่งสิ่งที่ปรากฏทางจมูกก็เป็นรูปชนิดหนึ่งคือกลิ่นสิ่งที่ปรากฏทางลิ้นก็เป็นรูปชนิดหนึ่งคือรสสิ่งที่ปรากฏทางกายก็เป็นรูปเย็นรูปร้อนรูปอ่อนรูปแข็งรูปตึงรูปไหว เพราะฉะนั้นผู้เจริญสติ เป็นผู้ที่พิจารณาใคร่ครวญฟัง เทียบเคียงสอบทานแม้ในขณะที่สติเกิด ถ้ามีลักษณะปรากฏเป็นรูปปรมัตถ์แต่ถ้าไม่มีลักษณะปรากฏ ไม่ใช่รูปปรมัตถ์เป็นสิ่งที่ท่านมีสัญญา ยึดโยงรูปนั้นไว้ โลภะมูลจิตดวงที่สาม โสมนัสสะสหคตัง ทิฏฐิคตะวิปยุตตังอสังขาริกัง ผู้ที่เป็นปุถุชน ผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลที่ไม่ใช่พระอรหันต์ มีโลภะมูลจิตทิฏฐิคตะวิปยุต ไม่ใช่แต่เฉพาะพระอริยบุคคลเท่านั้นที่มีโลภะทิฏฐิคตะวิปยุตถึงปุถุชน ก็มีโลภะทิฏฐิคตะวิปยุตด้วย ถ้าพูดถึงอนุสัยกิเลสแล้วต่างกันมาก แต่สภาพลักษณะของจิตที่เกิดเป็นโลภะทิฏฐิคตะวิปยุตเหมือนกัน เชื้อของความพอใจ มีมากมายพร้อมที่จะไหลไปสู่สิ่งที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ อย่างได้ยินเสียงนิดเดียว ไม่ได้รู้เลยว่าเสียงอะไร แต่ว่าถ้าเป็นเสียงที่น่าฟัง ความพอใจยินดีก็มีในเสียงนั้น ทางตาก็เหมือนกันทางหูก็เหมือนกันทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็เหมือนกันนี่ก็เป็นลักษณะของโลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิคตะวิปยุตอาจจะเกิดร่วมกับโสมนัสก็ได้เป็นอสังขาริกก็ได้ นี่ก็เป็นโลภะมูลจิตดวงที่สาม ในขณะที่มีความยินดีความพอใจเกิดขึ้นแต่ว่าไม่ได้เกิดร่วมกับความเห็นผิดในขณะนั้นก็เป็นโลภะทิฏฐิคตะวิปยุต สิ่งที่จะทำให้เห็นชัด ก็คือเทียบเคียงกับพระอริยเจ้า อย่างพระโสดาบันบุคคล มีโลภะมูลจิต แต่ไม่มีทิฏฐิคตะสัมปยุต ไม่มีความเห็นผิดใดๆเกิดร่วมด้วยแต่ก็ยังเป็นสภาพของความพอใจความต้องการความชอบความยินดีในสิ่งที่เห็นทางตาในเสียงที่ได้ยินทางหู พระโสดาบันไม่รู้เหรอคะว่าเป็นเก้าอี้ พระโสดาบันรู้แต่ว่าที่ท่านไม่มีสักกายทิฏฐิไม่มีความเห็นผิดใดๆเลยนับตั้งแต่โสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นนั้นก็เป็นเพราะเหตุว่าท่านเจริญปัญญารู้ชัดในลักษณะของนามของรูปท่านรู้ว่าการที่ท่านรู้ความหมายนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่ง ไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยใดๆทั้งสิ้นแล้วก็จะไม่มีโลภะทิฏฐิคตะสัมปยุตเลย การเห็นของท่านก็เหมือนกับการเห็นของบุคคลอื่นต่างกันที่อนุสัยกิเลสทิฏฐานุสัยไม่มีวิจิกิจฉานุสัยไม่มีเพราะท่านเจริญสติและท่านรู้ชัด ท่านรู้ความหมายของสิ่งที่เห็นเป็นปกติแต่ท่านละ ทิฏฐิทั้งหมดไม่เกิดอีกเลยตั้งแต่ท่านเป็นพระอริยบุคคล แต่ยังมีความพอใจมีความต้องการเกิดขึ้นได้ ท่านก็ยังมีความพอใจในสีสันวรรณะของสิ่งนั้นสิ่งนี้ของวัตถุสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ไม่ใช่เพราะว่าท่านไม่รู้ว่านามทางตาเป็นอย่างไรรูปที่ปรากฏทางตาเป็นอย่างไรและที่รู้ความหมายนั้นที่ชอบไม่ชอบนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่ง นี่เป็นดวงที่สาม ดวงที่สี่ โสมนัสสสหคตังทิฏฐิคตะ วิปยุตตังสสังขาริกัง เป็นความยินดีพอใจที่ไม่เกิดกับความเห็นผิดแต่ว่าไม่มีกำลังแรง และสำหรับโลภะมูลจิตอีกสี่ดวง ก็โดยนัยยะเดียวกันแต่ว่าเกิดพร้อมกับความรู้สึก ปานกลางที่เป็นอุเบกขาไม่ได้เป็นโสมนัสเวทนาเท่านั้นเองแต่ว่า เรื่องของทิฏฐิคตะสัมปยุตวิปยุตอสังขาริกสสังขาริกก็โดยนัยยะเดียวกัน จิตมีราคะ คือสราคะจิตก็เป็นสิ่งที่สติระลึกรู้ได้และก็โดยปรมัตถธรรมก็ได้แก่โลภะมูลจิต8ประเภท หรือว่า8ดวงนั่นเอง แต่ส่วนการที่ท่านผู้หนึ่งผู้ใดระลึกแล้วจะรู้ว่าเป็นประเภทไหนมีความต่างกันมากน้อยยังไงกับดวงอื่น ก็ต้องแล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคล สำหรับเรื่องของ สักกายทิฏฐิ ในสังยุตตนิกายขันธวารวรรคณกุลปิตาสูตรมีข้อความว่า พระผู้มีพระภาคประทับที่ เพสกาลาวัน ใกล้เมืองสุงสุมาระคิระในภัคชนบท คฤหบดีชื่อนกุลบิดาได้เข้าไปเฝ้าแล้วก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ท่านเป็นผู้ที่แก่เฒ่า ขอให้พระผู้มีพระภาคโปรดสั่งสอนพร่ำสอนด้วยธรรมะที่เป็นประโยชน์ ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่า กายนี้กระสับกระส่าย เป็นดังว่าฟองไข่อันผิวหนังหุ้มไว้ ที่นั่งนั่งยืนยืนนอนนอนเดินเดินกันอยู่นี่ดูเหมือนกับมีความมั่นคงมาก แต่ว่าความจริง ก็ทรงอุปมาว่าเป็นดังฟองไข่ อันผิวหนังหุ้มไว้คือพร้อมที่จะแตกกระจัดกระจายออกเมื่อไหร่ก็ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่าเพราะเหตุนั้นแหละ ท่านพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อเรามีกายกระสับกระส่ายอยู่ จิตของเราจักไม่กระสับกระส่าย ซึ่งเมื่อนกุลบิดา คฤหบดีได้ฟังแล้วก็มีจิตชื่นชม แล้วก็ได้ไปหาท่านพระสารีบุตร ซึ่งเมื่อนกุลบิดาได้ไปหาท่านพระสารีบุตร แล้วก็ได้เล่าให้ฟังถึงข้อความที่ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคและพระดำรัสของพระองค์ที่ประทานโอวาทแล้ว ท่านพระสารีบุตรก็ได้ถาม คฤหบดีต่อไปว่า ด้วยเหตุเท่าไร บุคคลจึงชื่อว่าเป็นผู้มีกายกระสับกระส่าย และเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่าย และด้วยเหตุเท่าไรบุคคลแม้เป็นผู้มีกายกระสับกระส่าย แต่หาเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่ายไม่ มีบุคคลต่างกันสองจำพวก คือเป็นผู้ที่มีกายกระสับกระส่ายทั้งสองบุคคล เมื่อมีกายแล้วที่จะไม่กระสับกระส่ายไปด้วยความทุกข์ของธาตุที่มีอยู่ที่กาย ดินน้ำไฟลมนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีกายกระสับกระส่าย แต่ว่าผู้หนึ่งทั้งกายก็กระสับกระส่าย และจิตก็กระสับกระส่าย ส่วนอีกบุคคลหนึ่งนั้นถึงแม้ว่ากายจะกระสับกระส่าย แต่จิตก็หาได้กระสับกระส่ายไม่ เพราะฉะนั้นท่านพระสารีบุตรก็ถามคฤหบดีว่า ด้วยเหตุเท่าไรบุคคลจึงชื่อว่าเป็นผู้มีกายกระสับกระส่าย และเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่าย และก็ด้วยเหตุเท่าไรบุคคลแม้เป็นผู้มีกายกระสับกระส่าย แต่หาเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่ายไม่ ซึ่งนกุลบิดาคฤหบดีก็ไม่ได้ตอบ เพียงแต่ว่าขอให้ท่านพระสารีบุตรแสดงธรรมให้ท่านฟังเพื่อความชัดเจนแจ่มแจ้ง ซึ่งท่านพระสารีบุตรก็ได้แสดงธรรมกับนกุลบิดาคฤหบดี มีข้อความว่าที่กายกระสับกระส่ายและจิตกระสับกระส่ายด้วยนั้น ก็เพราะสักกายทิฏฐิยังมีอยู่ แต่ที่ถึงแม้ว่ากายกระสับกระส่าย แต่จิตก็ไม่กระสับกระส่าย ก็เพราะหมดสักกายทิฏฐิแล้ว ท่านพระสารีบุตรกล่าวกับนกุลบิดาคฤหบดีว่า ดูกระคฤหบดี ก็อย่างไรเล่าบุคคลจึงชื่อว่าเป็นผู้มีกายกระสับกระส่ายด้วย จึงชื่อว่าเป็นผู้มีจิตกระสับกระส่ายด้วย ดูกระคฤหบดี คือปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วในโลกนี้ มิได้เห็นพระอริยะทั้งหลาย ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ มิได้รับแนะนำในอริยธรรม มิได้เห็นสัตบุรุษทั้งหลาย ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ มิได้รับแนะนำในสัพปุริสธรรม ย่อมเห็นรูปโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนมีรูปหนึ่ง ย่อมเห็นรูปในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในรูปหนึ่ง เป็นผู้ตั้งอยู่ด้วยความยึดมั่นว่าเราเป็นรูป รูปของเราเป็นต้น ซึ่งในเรื่องของทิฏฐิความเห็นผิดต่างๆ ถ้าท่านผู้ฟังมีความสนใจ ก็จะได้ รายละเอียดจากขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคมหาวรรคทิฏฐิกถา แต่ว่าทิฏฐิ62นั้นก็มีสักกายทิฏฐิเป็นมูล ถ้าไม่มีสักกายทิฏฐิเป็นมูลแล้วก็หมดทิฏฐิอื่นก็มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นพระอริยะบุคคล เมื่อได้รู้แจ้งในสภาพของนามและรูปตามความเป็นจริงแล้ว ที่จะมีความเห็นผิด ก็ย่อมจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สำหรับเรื่องของสักกายทิฏฐิ20 จำแนกไปตามขันธ์ห้า คือ ย่อมเห็นรูปโดยความเป็นตนหนึ่ง ย่อมเห็นตน มีรูปหนึ่ง ย่อมเห็นรูปในตนหนึ่ง ย่อมเห็นตนในรูปหนึ่ง